งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ในความรู้สึกของดิฉัน มีอยู่สองอย่าง อย่างแรก รู้สึกดีใจนะคะ ดีใจที่ได้เกษียณอายุราชการ อย่างที่สอง รู้สึกเสียใจ เสียใจเพราะว่าเป็นห่วงเด็กนะคะ เราก็ห่วงเด็ก ห่วงจะบนกับอาจารย์สุทุกวัน
ในใจจริงของผมเนี่ยผมไม่อยากจะให้ท่านเกษียณอายุราชการเลยนะ ถ้าเกิดผมมีอำนาจ ผมจะต่ออายุราชการให้ท่านอีกสักยี่สิบปีนะครับ เพราะว่าจะได้พัฒนาโรงเรียนของเราเนี่ยต่อไป ดีใจนะที่ท่านคุณครูอุษณีเนี่ยเกษียณอายุราชการ เนื่องจากท่านทำงานมาเนี่ยรวมทั้งหมดแล้วสี่สิบปีสี่เดือนกับอีกยี่สิบหกวันนะครับท่านคงจะเหน็ดเหนื่อยนะท่านคงจะอยากพักผ่อน อยากจะให้ท่านดูแลครอบครัว ดูแลสามี ดูแลลูก
ดีสุดแรงหัวใจ
ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านคณะผอคณะครู และก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก่อนที่จะก่อนที่จะเกษียณนะคะ นอนไม่หลับสองเดือนนอนไม่หลับนะคะ คิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำยังไงทำยังไงเราออกกลางคันนะคะว่าห่วงเด็กทำยังไง จะได้สอน
ความภูมิ
เดือนกันยามาอีก หกสิบฝนหกสิบหนาวพราวกระจ่าง
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
หมดภาระหน้าที่ของเรือจ้าง
จากจิตวิญญาณของครู
สู่เส้นทาง
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
สายหกสิบเอ็ด แล้วสินา
ยังสู้ยังส่อง
ทั้งลูกศิษย์ ญาติมิตรยังตราตรึง
เรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
ยังคิดถึงทั้งเคารพ
ด้วยแรงหวัง
ทั้งบูชา
แรงศรัทธา
เป็นแม่ครูในวงการการศึกษา
เหนื่อยกายและใจ ทว่า
มีนามว่า
เป็นสุขอยู่ทุกนาท
คุณครูอุษณีย์แสนสุข
ี
คุณครูครับ
ความ